毁天灭地，nice！
Oh my god!
บูมครับผมซุปโปฮะ นี่เราทาวเวอร์แบบไม่หยุดเลยครับ Shadow Race ครีเอทไปฮะลิฟ ด้านล่างนี้บรูโตอยู่เข้ากับประตบแล้วนิโกเบบี้จะไหวหรือเปล่าหวนมาต่อจับยกเทเลกริซิไปปั๊มสู้เหมือนกันครับนิโกเบบี้ส่วนนั่นอารามินตายครับซัมมอนยิงยับยับเราเซนเดอร์โทบี้ เฟิร์สบัตมาก่อนแล้วทีมอาริอัน
เยฆ่ากันแล้ว
แบทเทิลนังเกอร์ครับผมใส่เข้าไปที่เซเลลิตีเคอเรียไม่ตายครับเปิดมาอิงเซลโยกหลบไปหนึ่งสเต็ปแบทเทิลนังเกอร์ไล่ตีต่อเนื่อง สองเฟดปาครับอิงเซลระเบิดไปใส่ครับที่ด้านโดของฝั่งไวเวิร์นฮะแบทเทิลนังเกอร์ครับ ลงไปตีเซเลลิเซเลลิอีกทีไม่รอดผมเจอควงพริ้วมา แล้วถอยย้อนมาช่วยนั่นแชนฝ่าสมิธบลาสเปิดไปฮะ แดรเกอร์ปาใส่นั่นโอแฮสเกตแฮสเกตตายครับผมเบอร์เซอร์เกอร์คอ พลังการควงพริ้วผมถึงด้านโดแชทถอยออกครับ เฟรมการเปิดไล่บทเข้าไปที่ เอส โฟร์ ผมตีใส่แฮสเกตหรือเปล่า Xel เคลือบไว้ครับผมใส่แฮสเกตโคเอมเบรสเคลือบไปก่อนนะ ทางด้านแฮสเกต ส่งเอาเฟดปาดสองไปเบอร์เซอร์เกอร์คอมา เอส โฟร์ เรเกอร์ปาดลงย้ำต่อแฮสเกตตายครับ แล้วก็ทางฝั่งตัวของนี่ครับ เอส โฟร์ ว่าไงครับตีใส่เข้าไป เอส โฟร์ แตกพ่ายครับ สองต่อสามครับผม ไซเลนมาครับทางหน้าตัวของฝั่งลิมครับจารีเควียบเจอจับยกดึงไว้ก่อนครับจารีเควียบไม่ได้ผมดับเบิลคิวเนเซเลลีฮะ บาเชนเกอร์ไปบอก เล็บแนนมาแบ็คโฮเปิดรอไว้อ้าวไปถึงแบ็คโฮจังหวะที่เขาเคลือบอิกเซเวลมาพอดีครับทางด้านบูมไหลต่อก๊อปปี้แบ็คโฮสวนมาครับอารามินเรียบร้อยผมทางด้านตัวเอฟจีแล้วก็ลิมฮะ แล้วไล่ต่อที่เดเอสวอลกับแชท เข้ามาเบอร์เซอร์เกอร์คอหนึ่งไว้เล็บนั้นกระแทกเขายอมต่อวินเทอร์เคิร์จับล็อกไปฮะ ทางด้านโดของฝั่งสเปกเตอร์ครับผม เซลิงเชนจับล็อกไปต่อครับใส่ด้านโดมาอินิกมาอินิกมาเรียบร้อยไปครับทางด้านโดของฝั่งแฮสเกตตายครับ ด้านแฮสเกตออฟ เล็บนั้นกระแทกย้ำต่อฮะ วินเทอร์บลาสเปิดไปบอกด้านโดของฝั่งแฮสเกตตายครับ เปิดสเกอร์คอดึงไว้ใส่ด้านโดของฝั่งสเปกเตอร์ครับสเปกเตอร์เปิดคอนะผมโยกไปก่อนนะเจอวินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้ฮะ จะไปไหนครับ แชทเจ้าจะไปไหนเจอชาโดเรสขุดไปแล้วโปกย้ำหนึ่งทีแชทตายครับ เงินยังสูสีกันอยู่ครับเอกับเซนไวกิ้งฮะ คือไม่รู้ว่าทางด้าน เอ จะปิดเกมได้เร็วหรือเปล่าหรือว่าเป็นสเปกเตอร์เกิดก่อนครับเงินของทางด้านชาโดฟีที่หนึ่งณตอนนี้เบอร์เซอร์คอร์ดึงไว้โดนก๊อปปี้ไปครับแบทเทิลนังเกอร์เรียบร้อยหมดตัวระเบิดฮะ โดนเพิร์กโดนเหนือเต็มไปหมดเลยฮะ ไหลเข้ามาเป็นจีกันพ้นด้านลิฟ วินเคิร์ใช้ไปแล้วครับแฮนสเกต นี่ก็ไปบี้โดนจับยกไว้แล้วก็จับยกดึงกลับมาบทนี้ยังไงต่อโซไปเอาแบล็คโฮได้แป๊บเดียวเจอไซเลนไปแบบเนียนๆนะผมตัวหยุดเยอะมากครับผมแบล็คโฮได้แป๊บแป๊บเท่านั้น เอฟ เอ็น จี รอดเปล่าไม่รอดเซรีป่าด้วยหมึกไปฮะเกิดขึ้นไวครับนิโกเบบี้เจอเนิร์ดย้ำต่อซัมมอนบอลซิลิเชนจับร้อยเปิดเอ็นเบรดล้างดีบัฟออกไปใส่โคนขึ้นย้ำต่อยรอบเอาแบ็คโฮได้แวบเดียวครับผมถึงหน้าของรูบิครับยังไงกันต่อดี ทางฝั่งตัวของนิโกเบบี้ครับโดนปาดส่งเอาเฟดไปดับเบิลคิวนั่นเซเลลิฮะ เซเลลิครับผมโซเฟดผ่านไปแล้วถอยฮะ ทางด้านบนนี้เบิร์ดสเกอร์คอร์หรือเปล่า แบทเทิลนังเกอร์ลงไปที่บลู ใส่โคนขึ้นย้ำไว้ผมตีคลิปเอาแบทเทิลนังเกอร์ออกมาโอ้โดนลงทางด้านโดของแบทตัวของเบอร์สเกอร์คอร์ครับ ก๊อปปี้ไปเป็นเบอร์เซอร์คอร์เหมือนกันโดนเตะต่อก๊อปปี้อาร์ติกเบิร์นยิงไกลแล้วครับอารามิดนะฮะ
And over here,
สเปกเตอร์เปิดฮอนไปไล่เก็บงานย้ำต่อครับทางด้านนิโกเบบี้เปิดเอ็นเรดบล็อกดาเมจไม่ไหวครับผมด้านบนนี้ก็เข้ามาบีบใส่ด้านไวเวิร์น ใส่โคนขึ้นไว้แล้วก็ถอยไปครับ ทางด้านลิมนี่ออกมาเป็นสายเดินหน้าโจมตีธรรมดา เบอร์เซอร์ก็คอไว้ครับ โซไปจับฝึกย้ำต่อครับไพมารอครับดับเบิลไปเลยนะโอ้โห double stun แล้วตอนนี้ครับคุยขวาตัดย้ำต่อที่ด้านโอแอคครับ เอ็ม เอ็น จี จ่ายแบ็คโฮยากมากครับผมตอนนี้ทางด้านเอสโฟได้โคยเบรสก็ไว้วินเทอร์เคิร์จับล็อกลงย้ำต่อแล้วก็รีเควียมคอมโบมาไม่มีคนสะดุดไหมรีเควียมใส่เต็งครับผม ถอยออกไปได้บอลเรื่องของบูมแล้วซิลิเชนจับล็อกไว้ด้านหลังนี่ครับผมนิโกเบบี้งานนั้นอาราบินตายไปเลมนั้นออกมาต่ออีกทีครับใส่เดนนิโกใส่คนขึ้นดิสเบอร์ไว้ลิมตีแรงจัดจัดผมถึงด้านของบูมครับยังไงต่อตัดไปแชนนี่หวดย้ำเลยครับผมเทนนิโกแล้วก็ลิมตายไปครับดับเบิลคิวของนั่นสเปกเตอร์ครับเข้าตีโรชานต่อฮะไวกิ้งทีมไว้ครับอาริยัน เปิดสกคอไว้เลมนั้นถอยออกครับ จับยกมาจังหวะนี้ครับตีเข้าไปโซปลายจากมือกันไว้ไพมรอครับผมดับเบิลไพมรอใส่หนักไปผมเอสโซตายแล้วลิฟ หลีคุยไปหรือเปล่าโหตัวแตกเลยผมทางฝั่งสเปกเตอร์ยังเหลือๆครับผม และนี้ซื้อเกิดได้ครับชาโดว์ฟีดจับยกมาเทเลกันในซีสครับผมทางฝั่งเอลจีไม่รอดฮะ ทางด้านตัวของฝั่งแชทเรียบร้อยไปครับผม
หนึ่งเหลือศูนย์เลย
เสียนั่นเอจิสไปฮะเซลิเชนจับล็อกย้ำต่อยครับผมเกิดขึ้นมาจากนั่นเอจิสครับแชท ตีนั่นทาวเวอร์ไปเรื่อยๆครับเอาทาวเวอร์เทียสามไปก่อนพอกำไร กำไรอิ่มอร่อย เอฟ เอ็น จี นี่จะ Black Hole ยังไงครับต้องเดินเข้าไปดื้อๆเอาแล้วมี set up Black Hole ลูบิกรอก๊อปปี้ครับผมไกลๆ บอกมาสิ Black Hole โอ้ไม่ได้ Black Hole แล้วแบบนี้ ไม่ได้ Black Hole แล้วแบบนี้ mega kill นะแชท ตีบาแรกต่อครับงานง่ายครับผมตัวผู้เล่นเหลือเยอะกว่า เอโซจะเข้าไป blink แล้วก็คอ ทางด้านลูบิกครับ รออยู่วงนอกมีตัวพริ้วๆ เลมนั้นทิ้งไว้ครับบุบ โดดตีซิลิงเชนล็อกไว้ต่อสอง ตีบาแรกย้ำต่อครับชาโดเรส stack damage ไปอีกรอบ โดดตีเรื่อยๆผมอ้าวเอสโฟจะเข้ามาคอผมแต่ลูบิกมือไวกว่าผมจับยกหนึ่งไว้ดิซิเบิลและโซบายจับขึงมาต่ออีกรอบผม แรงเกอร์ปาผ่านเข้าไปจะเข้าไป double hook เข้าไป double hook ทันไหม double hook ได้ทันครับผมโอ้โห เต็มเต็มครับแต่ว่าเปิดเอ็นเรนไปอยู่หายไวครับผมนี่ก็เบบี้หยุดไว้แล้วก็นวดทางด้านของบาแรกไปเรื่อยๆผมตีใส่ก็นั่นลิฟ ไงต่อสปินเตอร์บลัสมาครับปูเบอร์เซอร์เกอร์คอคนช้าหนึ่งนายผมอารามินยังยกได้อยู่ครับผม ตีตีเชนไปเปิดมาผม ตบยับยับและแบ็คโฮจับรวบดึงเดินแชทไว้ผมโอ้โหมีแต่ตัวเลือดน้อยๆเจอสะท้อนตายหมดเลยครับจังหวะนี้ เอส โฟร์ เอ็ม จี ครับแบล็คโฮก๊อปปี้สวนมาต่อครับลูบิกดูดเน้นๆดูดยับยับแฮสเกตตาและ triple kill ผม จี จี เลยครับ เอส โฟร์ ครับสู้ไม่ไหวครับ ทั้งเกมฆ่าได้อยู่ห้า kill ครับอาเรียนไวกิ้ง สองศูนย์ ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ไวกิ้ง จี จี Victory
กรีนโฮลนี่มันสวยจริง ๆ
The Green Hole โอ้ยี่ห้าดาวคุณกอครับคุณนัทยี่ห้าดาวครับขอบคุณครับ สามสิบสามต่อห้าผมยี่สิบเก้านาทีจบเกมไปฮะก็เป็นด้านโลของไวกิ้งครับชนะไป